คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน ทีวีไม่มีวันตาย จัดขึ้นเป็นปีที่ 3 แล้วนะ ผมหมายถึงโครงการพาคนใต้กลับบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่ของสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์น่ะ ซึ่งปีนี้ 68 ฟังมาว่านายกสมาคมพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลได้มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีสิทธิพรบานทิพย์อุปนายกเป็นประธานโครงการจัดยานพาหนะทั้งเครื่องบินแอร์เอเชียและรถทัวร์ปรับอากาศเพื่อพาพี่น้องคนใต้กลับบ้านในวันจันทร์ที่ 29 ธันวาคม 2568 โดยเครื่องบินจะบินจากดอนเมืองไปยังนครศรีธรรมราช 2 เที่ยวบิน เที่ยวบินละ 60 ที่นั่ง รวม 120 ที่นั่ง จากดอนเมืองไปหาดใหญ่ 2 เที่ยวบิน เที่ยวบินละ 60 ที่นั่ง รวม 120 ที่นั่ง จากดอนเมืองสนามบินตรัง 1 เที่ยวบิน มีจำนวน 60 ที่นั่ง โดยลงทะเบียนจองสิทธิ์บัตรโดยสารเครื่องบินในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ เริ่มเวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ส่วนรถทัวร์ปรับอากาศ VIP มีทั้งหมด 9 คัน ออกจากสมาคมชาวปักษ์ใต้ ถึงขนส่งนครศรีธรรมราช ขนส่งพัทลุง ขนส่งสงขลา และระนองพังงาภูเก็ต เป็น Super Cheap นอกจากนี้ยังมีเส้นทางจากสมาคมชาวปักษ์ใต้ถึงหาดใหญ่เส้นเก่า และถึงสงขลา ขนส่งจังหวัดสงขลา เดินทางถนนเอเชียสาย 41 และคันสุดท้ายจะออกจากสมาคมไปพัทลุง ผ่านสามแยกรัฐภูมิ เลี้ยวขวาถึงจังหวัดสตูล เดินทางถนนเอเชียสาย 41 โดยเปิดลงทะเบียนในวันที่ 21 พฤศจิกายน เริ่มเวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป เนี่ย ไม่รู้ต้องยื่นหลักฐานว่าเป็นคนใต้แท้ๆเท่านั้นหรือไม่ ซึ่งใครที่สนใจอยากเดินทางกลับบ้านฟรีไม่เสียสักสตางค์แดงเดียว ก็ลองสอบถามรายละเอียดที่เบอร์ 0922509325 และ 0922507525 เอาละกัน อ้อ อย่าสงสัยสมาคมเอาเงินจากไหนมาเป็นค่าใช้จ่าย ผมไม่ทราบและก็ไม่อยากรู้ แต่ที่อยากรู้สักนิดก็ปัตตานีบ้านผมกยรานราไซทำไมไม่มีรถบัสวิ่งไปถึงมั่ง ไม่ต้องหาเหตุผลที่บายหรอก เข้าใจดีว่านายกไม่มีเวลา โดยกำลังหัวหมุน ยุ่งอยู่กับการรบทัพจับศึกกับตำรวจด้วยกันอย่างเคร่งเครียด ก็แค่ถามเล่นๆไปอย่างนั้นเองแหละ อ้าว แต่นั่นไม่ต้องถาม เพราะคุณตุ๊กดวงตาดุงคมณี ดารานักแสดงสาวพันปี หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้บอกกับนักข่าวว่าในปี 2567 ไม่มีงานเลยค่ะ นอนเหงาอยู่บ้านเล่นไพ่ทุกวัน กลัวสมองฝ่อต้องไปนับเลขหน่อย ถามว่ารับมือยังไง เราก็ต้องทำใจอย่างเดียว ไม่รู้จะไปรับมืออย่างไร มีงานมาก็ไปทำ ไม่มีงานก็อยู่บ้าน มาวานซืน คุณดวงตาก็ได้โพสต์ ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวข่าวสาม คือได้มาเป็นพิธีกรร่วมกับอาจารย์จตุพลชมพูนิชทำรายการใหม่รุ่นใหญ่วัยเซียน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่าย 2 โมง เป็นรายการที่เราสองคนและแขกรับเชิญจะมาเป็นเพื่อนคุยกับสว.
ที่ยังดูทีวีจากจอทีวีอยู่ คุยกันสบายๆ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในวัยอาวุโสอย่างไรให้มีความสุข คุยเรื่องสุขภาพ การทำให้อายุยืน กินอะไรดีไม่ดี บอกเรื่องเทคโนโลยีง่ายๆ ในการใช้โทรศัพท์ ช่วยสวให้ห่างไกลพวกมิจฉาชีพ สอนออกกำลังกาย สอนเรื่องการออมในวัยเกษียณและอื่นๆอีกมากมาย เริ่มเทปแรกในวันที่ 1 มกราคม 2569 อยากให้ติดตามกันนะจ๊ะ มันจะเป็นการกลับมาทำหน้าที่พิธีกรอีกครั้งของดิฉัน หลังจากห่างหายไป 20 ปี ช่วยเชียร์กันด้วยนะจ๊ะ ครับ ติดตามเชียร์ครับ และนี่ก็มาจากที่คุณอาร์มวิบูลย์ลีลักษณขจร เข้ารับตำแหน่งรักษาการกรรมการผู้อำนวยการสายธุรกิจโทรทัศน์ช่อง 3 นั่นแหละ ซึ่งได้ยินเจ้าตัวว่า ผมเป็นคนทีวี ขอพูดใหม่เลยว่าทีวีไม่มีวันตาย ทีวีถ้าหมายถึงจอทีวี จอทีวีจะอยู่ตลอดไป เพราะมันคือจอใหญ่ แต่ถ้าบอกว่าเป็นอุตสาหกรรมทีวี คืออุตสาหกรรมคอนเทนต์ ตรงนี้ยิ่งไม่มีวันตาย ศิลปะวัฒนธรรมภาษาอัตลักษณ์อะไรต่างๆ ยังคงอยู่ตลอดไป อันนี้เป็นเรื่องเป็นหน้าที่ของสื่อมวลชนคนไทย ที่ต้องรักษาอัตลักษณ์ความเป็นไทยผ่านละคร ผ่านรายการข่าว ผ่านรายการวาไรตี้ต่างๆ เนี่ย ผมก็เชื่อเช่นกันว่าทีวีไม่มีวันตาย ไม่เหมือนเพลงลูกทุ่งที่คนหนึงบอกว่าลูกทุ่งไม่ตายหายห่วง และอีกคนถามสวนว่าพุ่มพวงทำไมถึงตาย คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน